อัปเดตความรู้สึกของเขาผ่านไพ่ค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ข้อความที่คนนั้นน่ะเขาอยากจะบอกคุณความรู้สึกในส่วนลึกของหัวใจเขา ที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ มีอะไรบ้าง โอ้โห เขาบอกว่าคุณน่ะน่ารัก คุณเป็นคนที่ทำให้เขาอะ มองโลกเปลี่ยนไปก็ได้ จากที่แต่ก่อนเขาอาจจะเป็นคนเก็บตัว อยู่กับ safe zone ของตัวเองไม่อะไร แต่พอมาเจอคุณเขา ทำให้มีความรู้สึกว่าอยากที่จะออกไปข้างนอก อยากมีความสุขกับคุณ อยากไปโน่นไปนี่กลายเป็นคนแบบ เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ positive เหมือนคุณนะคะไพ่บอกว่า stay optimistic about your love life positive thinking and fresh view brings you romance นะคะ เพราะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มองโลกในแง่บวก แล้วมันทำให้เขาอะ เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าพลังงานมันดึงกันอะเชื่อมกันทำให้เขาอะ กลายเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกเหมือนกับคุณนั่นเองนะคะ ใบถัดไปค่ะ เขาบอกว่า เขายอมที่จะ อยู่แบบไหนก็ได้ที่คุณต้องการ คุณจะกักขังหัวใจเขาไว้ เขาก็พร้อมที่จะอยู่แบบนั้นกับคุณนะคะ พลังงานใบถัดไป เขาบอกว่าเขาอยากอยู่กับคุณ2ต่อ2นะคะ It is time to disconnect from the world นะคะ ขอเพิ่มนะคะ เขา อยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ ใจของคนคนนี้อยากบอกอะไรกับคุณอีก ไพ่บอกว่าเขาอยากขอความรักจากคุณน่ะคุกเข่าขอความรักเลย คุณเป็นรักที่เขาปรารถนา เป็นรักที่ทำให้เขามีความสุขนั่นแหละค่ะ อีกใบค่ะ เขามีความรู้สึกแบบหลงไหลคุณเนี่ย นะคะ มีความรู้สึกแบบการเหมือนเป็นการจีบกันใหม่ๆอ่ะมันมี passion มากนะคะ มันเหมือนมีความรู้สึกมี passion ต่อคุณอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้ความรักมัน จะบอกไง มันสดชื่นอะค่ะ มันไม่น่าเบื่ออะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมันสดใสสดชื่นอะไรประมาณนั้นอะค่ะ เนี่ยเขาอยากไปฮันนีมูน พาคุณไปเที่ยวรอบโลกอะไรประมาณนั้นนะคะฮันนีมูนนะ enjoy the beach of holiday time together ในวันหยุดที่จะถึงเขาอาจจะพาคุณไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้นะ โอเค ขอเปิดเพิ่มอีกสัก3ใบ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่อีกนะคะ เขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากจะบอกคุณว่า สำหรับความรักระหว่าง คุณกับเขาเนี่ยมันปลอดภัยมากนะ คุณเชื่อใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เชื่อใจเขานะ It is safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะเนี่ย เขาไม่อยากให้คุณเหงา นะคะ เขาอยากให้คุณ แบบ มีเพื่อนเหมือนเขาอยู่ข้างกาย มีคนรักที่คอย ดูแลนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาจะอยู่ข้างกายคุณ อยู่กับคุณตลอดไปนะคะ to love เพราะคุณคือรักแท้ของเขานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ ขอให้คุณโชคดีเหมือนที่ไพ่ขึ้นระหว่างคุณกับเขาความรักสมหวังนะคะ